สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการสปอยซีรีส์สามก๊ก ในฉบับคริสตศักราช 1994 ใน EP ที่ 37 ถึง 39 กันนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่จิวยี่ได้ขอกลศึกหัวสัมพันธ์กับกุนซือบังทอง และบังทองก็ได้ข้ามฟากไปเสนอกลศึกนี้ให้กับโจโฉ จนโจโฉตกหลุมพราง และได้มีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับกุนซือบังทอง พร้อมกับสั่งให้ทหารระดมกำลังตีโซ่ขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการตรึงเรือแต่ละลำเข้าด้วยกัน เมื่อตรึงเรือได้เป็นที่สำเร็จแล้ว โจโฉก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองถึงชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกแค่เอื้อมมือ นั่นก็เพราะการยกทัพมาบุกใต้ในครั้งนี้ โจโฉมีกองกำลังหลายร้อยหมื่น และมีขุนพลอย่างอุยกายที่มาขอสวามิภักดิ์ แถมยังมีกุนซือที่เก่งเป็นอันดับสองในปฐพีอย่างบังทองมาเป็นที่ปรึกษา ด้วยความคึกคะนองใจที่ตนนั้นเหนือกว่าฝั่งกันตังในทุกๆด้าน จึงเป็นเหตุให้โจโฉฮึกเหิมและมองถึงชัยชนะทั่วแผ่นดินทั้งสามก๊ก ที่ตนจะได้รวบรวมแผ่นดินและได้ครอบครองเป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียว บรรยากาศงานเลี้ยงก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่น ทหารต่างมีความคึกคะนองพร้อมที่จะทำศึก จนกระทั่งมีฝูงนกที่บินข้ามหัวโจโฉ นั่นจึงทำให้โจโฉเอ่ยถามว่าเหตุใดนกจึงบินวนข้ามหัวตนเองพร้อมกับส่งเสียงร้องในตอนกลางดึก ก็มีกุนซือที่แจ้งกับโจโฉว่าอาจจะเป็นเพราะวันนี้เรามีการจุดไฟทั่วทั้งบริเวณทำให้เกิดความสว่างไสวจนนกนั้นอาจคิดว่าเป็นตอนกลางวันจึงได้บินออกไปหากิน จากนั้นโจโฉจึงได้ขับลำนำบทกวีที่ตนเองแต่งขึ้น พร้อมกับใช้ง้าวคู่ใจรำไปพร้อมกับการขับกวีในครั้งนี้ด้วย พอขับกวีจบ โจโฉจึงได้เอ่ยถามกับครูกวีผู้จัดงานฉลองในครั้งนี้ขึ้น ปรากฏว่าครูกวีก็บอกไปกับโจโฉตามตรงว่าเนื้อหาของบทขับลำนำที่ท่านได้กล่าวมานั้นมีความอัปมงคลซ่อนอยู่ และนี่ก็เป็นลางร้ายที่ท่านจะได้พบกับความพ่ายแพ้ในศึกในครั้งนี้ พอโจโฉได้ยินดังนั้นก็เกิดความโมโหประกอบกับการดื่มสุราเข้าไปจนเมามาย โจโฉจึงได้ใช้ง้าวคู่ใจแทงไปที่ครูกวีนั้นทันที จนทำให้ครูกวีล้มลงสิ้นใจตาย พอโจโฉได้สติถึงกับเป็นลมพร้อมกับรำพึงรำพันว่าครูกวีแห่งยุคได้สิ้นแล้ว แต่ด้วยความที่โจโฉนั้นคิดว่าตนเองอ่านตำราพิชัยสงครามมามากกว่าคนอื่น จึงคิดว่าอุบายการก่อกองไฟนั้น เป็นแค่อุบายตื้นๆที่ขงเบ้งทำไว้เพื่อไม่ต้องการให้ตนนั้นผ่านมาเส้นทางนั้น โจโฉจึงได้ตัดสินใจเดินทางมายังทิศทางที่กวนอูดักรอซุ่มอยู่ และเมื่อมาถึงโจโฉก็ต้องเผชิญหน้ากับกวนอู โจโฉได้พูดกล่าวถึงบุญคุณในครั้งเก่าที่เคยมอบเสื้อคลุม มอบม้า และให้การดูแลฮูหยินของเล่าปี่เป็นอย่างดี เมื่อครั้งที่กวนอูพาฮูหยินมาลี้ภัยกับโจโฉ จนทำให้กวนอูนั้นต้องตัดสินใจหลีกทางให้โจโฉผ่านไปได้โดยง่าย และตนก็ต้องยอมกลับมารับโทษประหารตามที่ได้ให้ทัณฑ์บนกับกุนซือขงเบ้งก่อนที่จะออกมาดักต้นทางแห่งนี้ พอสิ้นศึกฝั่งของเล่าปี่ต่างก็ร่วมกันฉลองในชัยชนะ บรรดาเหล่าทหารต่างก็มาคำนับในความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการวางกลยุทธ์ของกุนซือขงเบ้ง เว้นแต่กวนอูที่เดินทางมาทีหลังเพื่อนพร้อมกับใบหน้าที่เคร่งเครียด จนขงเบ้งต้องสอบถามถึงสาความตึงเครียดในครั้งนี้ ซึ่งกวนอูก็ได้ตอบไปตามตรงแหละครับว่าตนนั้นได้ปล่อยโจโฉให้ผ่านไป พร้อมกับยินดีที่จะรับโทษประหารตามที่ได้ให้ทัณฑ์บนไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งขงเบ้งก็ได้คาดการณ์ถึงผลที่จะออกมาแบบนี้ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่เพื่อให้กวนอูได้มีโอกาสตอบแทนบุญคุณโจโฉเป็นครั้งสุดท้าย และจะไม่มีอะไรติดค้างกันอีก อีกอย่างก็เพื่อให้โจโฉยังคงมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยคานอำนาจทางฝ่ายเหนือและฝ่ายซุนกวนด้วย จึงเลือกที่จะส่งกวนอูไปเฝ้าเส้นทางเส้นนี้ เพื่อต้องการให้กวนอูนั้นปล่อยโจโฉให้กลับไปยังราชธานีฮูโต และในตอนนี้เพื่อเป็นการกำราบความหยิ่งทะนงของกวนอู ขงเบ้งจึงได้แสร้งสั่งให้ทหารนำตัวกวนอูไปตัดหัวตามที่ได้ทำทัณฑ์บนไว้ จนกระทั่งจูล่งเตียวและแม้แต่